สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า คนสันดานหาแนวติ มันก็หาแนวติไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มีการบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สมัยเอ่ออยู่กับอดีตภรรยาแพรวพราวหน้าตาดีกว่านี้ ตอนนี้เอ่อบ่มีสง่าราศีหน้าตาบ่ดีคือเก่า มึงเอาตาส่วนใดแนม ภาคมึงเอ้ยอะขอเว้าแหน่หยาบๆแหน่สักคำหนึ่งเถาะพี่น้องเอ้ย มันมันเหลือใจ มึงเอาตาทางไหนของมึงเบิ่ง กูบ่มั่นใจดอกว่ามึงเอาตาข้างถนัดเบิ่งอะ เออ แฮ่งเขาออกมาข้อยมีความรู้สึกว่าหล่อขึ้นกว่าเก่า แฮ่งโสด แฮ่งหล่อ แฮ่งปัง แฮ่งมีเงิน แฮ่งเฮงหน้าตาสดใส มึงเอาตาส่วนใดเบิ่งว่าเขานี่หน้าตาเอ่อบ่ดีส่ำตอนนั้นตอนนี้มึงเป็นบ้าติ เอ้ย ไปหาตัดแว่นได้แล้ว อีหลีตั่ว หรือบ่ก็ไปเฮ็ดเลสอกเลสิก เฮ็ดให้มันแล้วๆซะ ตาถั่ว ถ้าสมมุติทางอั่นวิทยาศาสตร์หมอรักษาบ่หาย ไปเลยค่ะ หมอปลายพรายกระซิบนั่น มึงไปให้เขาพ่นน้ำมนต์ให้มึงแหน่ พรมก็คงบ่พอดอกไปอาบไปโตนสระซะ เว้าอีหลี จะแม่นตาถั่วตาบ่ถึงของ ปัญญาอ่อน ยายจะแม่นหาแต่แนวว่าเนาะ เออ ว่าอย่างอื่นเขาบ่ได้ย้านเขาหมิ่นเลยมาเว้าเรื่องหน้าตา อุ๊ย เปิดหน้าเจ้าของออกมาแหน่เถาะ เจ้าของนี่ได้ฮอดซอกตีนขี้เล็บเขาบ่บุ เอ้ย จั่งหาญมาว่าเขา จั่งหาญมาเปรียบเทียบ จั่งหาญมา โอ้โฮ ข้อยอะรับบ่ได้ เอาเว้าอีหลี สมัยก่อนน่ะเป็นบ่าวน้อยก็ว่าหล่อแล้ว ซุมื้อนี้เป็นบ่าวลูกสองหล่อกว่าเดิมอีกค่ะ ข้อยไปเห็นกับหูกับตาข้อยแล้ว แต่ก่อนข้อยก็เห็นแต่ในคลิป ข้อยก็ว่าเอออาจจะแต่งหน้าอาจจะโน่นอันนี้ ไปเห็นตัวจริงหล่อละลายใจละลายเลยค่ะหล่อแบบงัวตายงัวล้มเลยครับ เว้าอีหลีกะเทยกรี๊ด เออ แม้แต่ข้อยเองที่บ่ค่อยเอ่อยุ่งกับหน้าตานู่นนี่นั่นข้อยก็ยังกรี๊ดพี่น้องเอ๋ยเงินในถุงนี่สั่นดิดๆๆๆๆอยากสิไปจับมือเขาเลย เออ อีหลีตั่วสิว่าบ่หล่อจั่งใดหล่อกะด้อกะเดี้ย เออ หาแต่แนวว่าหาแต่แนวติไปมื้อมื้อหนึ่งนี่มันสิตายบ่หั้นมันนอนอมขี้แข้วซื่อซื่อน่ะมันสิตายติมันหาเรื่องแต่แนวเว้าแนวติคนอื่นจั่งซั้นจั่งซี้ เอ้ย เว้าขึ้นมาได้จั่งใดกูว่าเว้าเอาความรู้สึกเบื้องพระบาทหรือเปล่าที่เอามาเว้าเนี่ยข้อย